ของคุณครูได้นะคะ คนที่เข้ามาช่วงนี้แบบโคตรดีแบบสุดๆเลยค่ะ ก็คือได้ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่หนึ่งเหรียญคือไพ่เทวดาให้ คือเหรียญทองเหรียญเงินคือโชคลาภที่เทวดาให้ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โดยที่ว่าเราไม่ได้ซื้อได้หานะคะเนาะเป็นไพ่ที่ มีโชคมีลาภในด้านการเงินการทองนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ใครน้อมรับขอให้ได้ไพ่ใบนี้ ไปเป็นดวงชะตาของคุณนะคะ น้องพลอยเนื้อคู่จะเป็นคนนิสัยยังไงคะ ลักษณะอย่างไรคะ น้องพลอยส่งสติกเกอร์มาสำหรับคำถามอีกแล้วนะคะ ตั้งสี่ดอกขอบคุณมากมากเลยค่ะ ดูสิคุณแม่ก็อยากรู้ดวงดวงคุณเนื้อคู่น้องพลอยจะเป็นคนยังไงนะคะ เดี๋ยวเนื้อคู่จะเป็นคนยังไง เชิญเพื่อนให้คุณแม่ด้วยน่ารักจังเลยยินดีต้อนรับคุณ คุณวอนัทนะคะ ยินดีต้อนรับคุณวอนัทอุ้ยน้องพลอย แฟนน้องพลอยจะเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะเนาะ